รถไฟนอนนะคะมีไปพิษณุโลกรอบกี่โมงบ้างค่ะ
ไปวันไหน
ถ้าเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
รถนอนมีตั้งแต่บ่าย 2ครับ 6:40 สองทุ่มห้า สองทุ่ม 45
ใช้เวลาเดินทางประมาณ
ประมาณ6 ชั่วโมงครับ
6 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
ค่าตั๋วเท่าไหร่600อันนี้มันเป็นขบวนอะไรอะคะ
มันมีหมดครับรถเร็วรถด่วนแล้วแต่เราจะไปแบบไหนครับ
แต่มันไม่ได้ตรงถึงพิษณุโลกมันต้องเป็นไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นปลายทางเชียงใหม่
อืม
ถ้าเป็นรอบบ่าย 2 617 บาท
อืมโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว รถไฟเตียงนอนชั้น2ครั้งแรก ในชีวิตของเราเลย นี่แล้วก็มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างมีที่แบบ แขวน อะไรอย่างนี้เนาะเขากลางเสร็จแล้วแหละเพราะว่า เราขึ้นเที่ยว สี่ทุ่มครึ่ง นะคะ ก็มีหมอน กว้างขวางนุ่มสบายมากๆรู้สึกนุ่ม ติดใจ อาจจะติดใจแล้วล่ะ ชั้น2ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเราจองชั้น1ก็จะมีบันไดให้ขึ้นไป ความสูง ก็ประมาณ เมตรหนึ่งได้อยู่นะคะ เมตร20เมตรหนึ่งประมาณเมตรเดียวค่ะ ก็จะนั่งฟินๆพิงได้นะต้องบอก
ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำจ้า
เสียบตั๋วแล้วยังเป็นรูปหัวใจอ่ะทุกคน โอ้โห my god ไปแล้วตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ครั้งแรกของชีวิต การนอนบนรถไฟการเดินทางของเรา ตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะเพราะว่ากำหนดอะ บอกว่าถึงตี 4แต่ว่า ตอนนี้ก็คือที่พิจิตร ก็คงยังไม่ถึงอะดูในแมปมันบอกว่า ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วว่ารถไฟมันดีเลย์ปะวะ ก็เลยภาวะพะวงไม่ได้นอนไม่กล้านอนเพราะว่ามันจะจอดแป๊บเดียวนะ น่าจะภาวะแบบนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีพิษณุโลกแล้วนะคะ ในตั๋วบอกว่าถึงตี 4:30แต่ว่าดีเลย์ไปตอนนี้เป็นเวลาตี 5:30นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเผื่อเวลากันด้วยนะคะบวกลบประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปถามตีตั๋วไปถามตั๋วขากลับว่ามีกี่โมงนะ เดี๋ยวเราไปถามกัน แต่เขาก็มีบอกนะ เนี่ยเขาก็มีป้ายอัจฉริยะนะ มีโซบอกจ้า แต่ว่าถามดีกว่าเวลาตีตั๋วเนาะ สอบถามอะค่ะจะไปถ้าเราจะกลับไปกรุงเทพตั๋วนอนชั้น2อะค่ะจะมีรอบกี่โมงบ้างคะ
เดินทางวันไหนคะ
เดินทางวันที่20ค่ะ
มี4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็เที่ยงคืน50ค่ะ
โดยปกติเลยใช่ไหมคะ อ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะ จบทริปการเดินทางด้วยรถไฟแบบตู้นอนนะคะชั้น2ชั้น2ก็คือจะมีแอร์ค่ารถก็650กว่าบาทเนี่ยนะคะ เราว่า สบายนะเราชอบมากเราชอบมากเลย ครั้งหน้าเราว่าเราอยากจะเดินทางแบบนี้อีกรู้สึกประทับใจแล้วก็สบายเตียงก็คือประมาณ3 ฟุตครึ่งได้เลยนะคะเตียงใหญ่แล้วก็สะดวกสบายมากเลยจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะคะอยากมาแชร์แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆที่อยากจะเดินทางด้วยวิธี รถไฟตู้นอนนะคะ บ๊ายบาย